สอนวาดการ์ตูนปลาหมึก by Yukimisa เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไม่ร่างนะคะ เริ่มหมึกจริงเลย วาดเส้นโค้งมาประมาณนี้นะคะ วาดขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปหยักๆ ลักษณะคล้ายๆวาดกอไก่ อ่า สองอันประกบกันนะคะ จากนั้นวาดดวงตากลมๆ ทั้งสองข้างนะคะ ใส่ปากน่ารักน่ารักเข้าไป วาดแก้มทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นหนวดปลาหมึกนะคะ เริ่มจากหนวดหลักเลย ส่วนที่อยู่หน้าสุดจะวาดก่อนนะคะ ก็จะมีจุดๆ ตรงที่หนวดนะคะ ลักษณะคล้ายๆแปรงสีฟันเนาะ อีกข้างทำเหมือนกันค่ะ หนวดต่อไปจากวาดจากด้านในนะคะ อ่า จะประมาณนี้ แล้วก็ถมดำในช่องว่างๆนิดนึงให้เป็นมีมิติหน่อยค่ะ จากนั้นก็เป็นหนวดอีกอันนึงจะเป็นลักษณะโค้งๆขึ้นแบบนี้นะคะ อีกอันก็ทำอีกด้านหนึ่งโค้งๆเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็วาดหนวดด้านใน โค้งลงมาคล้ายๆกันเลย อะ ว่างๆก็วาดเพิ่มอีกดีกว่า หนวดยังดูน้อย ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีก อ่า หนวดหนึ่งละกัน ให้มัน อ่า มีส่วนโผล่ออกมาประมาณนี้ แล้วก็ใส่ อ่า ตัวจุดๆนะคะ ไปตามหนวดของปลาหมึกแต่ละหนวดเลย แบบนี้สำเร็จแล้วค่ะ ปลาหมึกของเราก็จะหน้าตาน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้นะคะ ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดรูปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ